สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็สวัสดีตอนบ่ายนะครับ บ่าย 2:30ด้วย ก็มาอยู่กับ รายการเปิดสดนะครับผม EP ที่ 47 ครับ ก็ วันนี้มี ตัวเด็ดๆอะไรเข้ามาบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ดูเหรอ หรือว่าอะไรก็ รอดูย้อนหลังนะครับผม แต่ว่าตัวที่ จะมี ในไลฟ์สดเย็นนี้ก็คือ เซตทองคำกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญ 1,500 3,000 แล้วก็ 6,000 นะ เซตหนึ่ง ที่เข้ามา ก็ เดี๋ยวนี้มีไลฟ์สดนะครับผมตอน 6 โมงเย็นนะครับ ที่เพจร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับผม ก็ ท่านใดสนใจของอะไรก็แวะเข้ามาดูได้ครับ โอเคครับผม อันนี้ก็สวัสดีคุณโทนโทนกับคุณณรงค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ คุณจงกลด้วยครับ เดี๋ยว เริ่มเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ชิ้นแรกนะครับผมส่งมาโดยคุณ ณัฐพงศ์นะครับ จากจังหวัดสมุทรสาครครับผม ชิ้นนี้ส่งมาติดต่อกับแอดมิน008นะครับ แอดมิน008ตอนนี้ลาคลอดไปแล้วนะครับผม ลาไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับ อันนี้แสดงว่าคุยมา ค่อนข้างนานเลยนะเนี่ย กว่าจะส่ง มีเหรียญ1 บาทนะครับ ปี 2529 เข้ามา1 บาทช่อฟ้าสั้นนะครับ ปี 2529 เข้ามาเหรียญหนึ่ง แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญบาทนะครับ ปี 2557 อันนี้เป็นพระเศียรตรงครับ เมื่อวานเก่งมันบอกว่า อ๋อ คัตตอนนี่ โอเคครับ ได้ละ มีวิธีทำให้มันชัดละ โอเคครับ ชัดแจ๋ว1 บาทพระเศียรตรง ปี 2557 เข้ามาเหรียญหนึ่ง โอเคครับ มี1 บาทฟ้าสั้นกับพระเศียรตรงนะครับ แอดมิน008 ชิ้นต่อมานะครับผมติดต่อกับแอดมิน005ไว้นะครับ อันนี้ส่งมาโดยคุณวิลาวันครับผม
อันนี้มีองค์ พระสององค์ ของเจ้ามันเป็นของ ตรงนี้
คุณวิลาวันนะครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ใส่ถุงไว้
คุณวิลาวันส่งเหรียญช้างสามเศียรรัชกาลที่6ครับ เข้ามา มีปี58 59แล้วก็60ครับ2 3 4 5 8เหรียญเข้ามา อันนี้60นะครับผม
มีคนไม่รู้
เข้ามา8เหรียญ อันนี้58อันนี้60ครับ9 58เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผม มี58เข้ามาหลายเหรียญอยู่ ค้าๆกัน แล้วก็ที่เหลืออีก2เหรียญเป็น60ครับผม
เขียนเรื่องโอนไว้ให้จำได้
เหรียญโทรศัพท์เก่าก็ซื้อนะครับมันจะมีราคาหน้าเหรียญแปะๆไว้อยู่
สี หมดใน 700
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมคุณประสิทธิ์คุณยุทธ นะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมอันนี้ก็ มีเหรียญช้างสามเศียรรัชกาลที่6นะครับ ชนิด1บาทเข้ามาทั้งหมด6เหรียญ มีปี58 59แล้วก็60นะครับ
นี่ก็จะเขียน
อันนี้ส่งมาโดยคุณนิคมตายโพจากจังหวัดราชบุรี
อันนี้ก็เอาแกไปหา5,000
คุณนิคมตายโพนี่เหมือนเป็นลูกค้าเก่าหรือเปล่าเป็นลูกค้าใช่ไหม
จะได้คืน
เขาส่งเหรียญ10นะครับปี41เข้ามา2เหรียญ อันนี้เป็นประเมินราคานะครับผม
ของก็
แนบเงินมา มี10ปี41เข้ามาอีก2นะครับ
ให้ของบุญ ต้องผมว่าจะ ว่ายอดที่ต้องโอน
โอเคครับ ยังไงคุณนิคมเดี๋ยวผู้จัดการร้านติดต่อกลับนะครับผม
ต้องบอก ผู้จัดการว่าเอาติดต่อกลับ บอกขายคืนเหรอ
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ขายคืน
ไม่รู้เขาส่งแนบตังมาด้วย100
ไม่เขียน ไม่เขียนที่ต้องคอมอะไรอย่าง100 บาท แล้วก็ไปให้ไปซื้อ
อันนี้คุณ ระนะครับส่งมาโดยคุณระพีนะครับชิ้นต่อมา
ใส่กล่อง
จากจังหวัดกาญจนบุรีครับผม ชิ้นนี้น่าจะปลอม อันนี้เป็นเหรียญช้างในแสงพระจักรนะครับผมในสมัยรัชกาลที่4รูปแบบ ข้างหลังจะเป็นช่อ ตัวนี้ก็สังเกตง่ายๆครับมันถ้าตัวบาทหนึ่งที่แบบ ที่ร้านขายเอาไว้บ่อยๆนะครับมันจะมีแค่8ดวง แต่ตัวนี้มันมี10ถึง16ดวงเลยนะ
พี่หนุ่มเป็นคนตีข้างๆอะ
ตัวดาว แต่น่าจะปลอม ใช่น้ำหนักหายไปเยอะเลยครับ น้ำหนักแค่27กรัม 27.9 เอง ช่างมัน ช่างใหม่เลย 27.8 ช่างมีปัญหาแล้ว เดี๋ยวเอาไปชั่งข้างล่างอีกทีครับแต่ประมาณ27 27.8.9 นี่แหละครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวให้พี่หนุ่มเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ การปลอมน่าจะสูง
โอ้ยเป็น
เพราะน้ำหนักหายไปค่อนข้างเยอะครับผม
เนาะที่ว่าโคตรจะเนาะ
ถ้า
มีปัญหาอยาก เงา
เพราะว่าบาทหนึ่งถ้าเป็นเงินนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ15กรัมอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ 2บาทก็ประมาณ 30กรัม
คือ เราต้อง ไปหาคนบ้านเช็คก่อน
ประมาณนะครับ แต่นี้เหลือแค่27กรัม ชิ้นต่อมานะครับผม ส่งมาโดยคุณนวล ซองดีจากจังหวัดลำปางครับ ซองใหญ่เลย เขามี mini story ด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยกล้าอ่านเลยอะแบบ เหมือนแบบบางคนก็เขียนแบบโอ้ เศร้ามากเลยชีวิต <laughs> เอาเศร้าไม่กล้าอ่านเลยนึกว่าออกมาออกรายการไมค์ทองคำ โอเคครับคุณ เคนนี้ก็ เขาส่งแนบเงินมาด้วยนะครับ100โอเคครับเดี๋ยวให้ไงเดี๋ยวให้ผู้จัดการร้านติดต่อกลับ ครับผม ก็ ครับไม่อ่านแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้ำตาไหล <laughs> แพ้ไป ก็
ไม่
เขาส่งเหรียญทั่วไปมาเนี่ยแหละครับเหรียญอะไรก็ไม่รู้เหรียญ5แบบที่พศ ที่เราไม่ได้รับด้วยนะ แล้วก็มีแบงค์ลาวอ่ะไปหนึ่ง ที่ส่งเข้ามา ชิ้นต่อมานะครับส่งมาโดยคุณวนิดาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ทองคำหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ เป็น เหรียญบาทหนึ่ง ของร.5 ตาแผ่นดินครับผม นี่ก็เบาๆแปลกๆนะ เหรียญนี้หนัก 14.7 14.7 ครับผม ก็น้ำหนักดีอยู่ ภาพเหรียญมันก็สึกนิดๆ โอเคครับ นี้เข้ามาหนึ่งรายการนะครับ ของ นี่เขาเขียนชื่อเฟซมาด้วยของคุณวนิดานะครับผม ขอบมนครับผมเห็นเมื่อกี้นะเหรียญช้างใช่ไหม25 ตังค์50 ตังค์ปี 2523 รับหัวก้อยหันไปทางเดียวกันครับถ้าหัวก้อยสลับกัน ก็ปกติร้านขายออกแค่ประมาณเหรียญละ3 บาทเลยครับ รับซื้อก็ต้องต่ำกว่านั้นนะ
เดี๋ยวพี่ไปเช็คก่อนอันนี้ไม่เป็น
ครับ ชิ้นต่อมานะครับส่งมาจากคุณอนุชานะครับ นี้ต่อกับแอดมิน005ไปนะครับ เป็นช้างสามเศียรรัชกาลที่6นะครับปี2459เลยนะ เข้ามา โอเคครับผม นี้ไม่น่าดูอะไรมาก ถ้าขวางรับตั้งแต่
อันนี้ใส่600 บาท
100ถึง
อันนี้
300ครับ
ไม่ได้
แต่ถ้าเอียงนิดเดียวก็คือไม่รับนะครับเห็นพวกขวางอะไรเงี้ย
ไม่ใส่
อันนี้มีของคุณภาคภูมิส่งมา คุณภาคภูมิน่าจะลุ้นหวยนะอย่างที่บอกไปว่า โอเคครับผมก็ อันนี้คือถูกรางวัล เลขท้าย3ตัวนะครับ ลงชื่อกำกับด้วย095ของคุณภาคภูมินะครับผม แต่ว่าคุณภาคภูมิไม่ได้เขียนว่า เอาอะไร ทองหรือเปล่า ให้ทอง1 สลึงนะครับผม นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผม
ตรง Official นะพี่น้อง
ไม่มีชื่อผู้ส่ง
เลยให้
ส่งมาโดยคุณวชิราพรนะครับอันชิ้นนี้นะครับผมติดต่อกับแอดมิน007นะครับไว้ ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ได้เป็นตัว เด่นของวันนี้ก็คือเหรียญทองคำ ครบเซตนะครับกาญจนาภิเษก อันนี้คือขนาดสลึงหนึ่งนะครับผมหน้าเหรียญ 1,500 บาท อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเหรียญไม่มีปัญหาอะไรครับผมแต่ว่าขอบมัน เป็นรอย กระแทกกับ สิ่งของทั่วไปแหละ เป็นรอยที่ขอบ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับเหรียญ2สลึง อันนี้หน้าเหรียญ 3,000 อันนี้เป็นขนาด2สลึงนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเป็นเหรียญขนาดบาทหนึ่งก็คือ หน้าเหรียญ 6,000 ครับ กาญจนาอันนี้ครบเซตเลยนะครับผม ครบเซตของกาญจนาภิเษกเลย โอเคครับ กรอบหลวมนิดนึง โอเคครับผมก็หมดแล้วครับวันนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเซตเหรียญกาญจนาก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ไม่ใช่ทอง 99% ครับ ถ้าทองคำที่แบบเป็นทองแบบ เปอร์เซ็นต์เยอะสุดน่าจะเป็นทองตัวกาญจนาภิเษกไม่ใช่ตัวกันตัวเพลิงพระศพที่ของในหลวงรัชกาลที่9ครับ สีมันจะ ไม่เหมือนกัน สีมันจะเข้ม ลองสังเกตเหรียญทองคำหรือว่าทองปกติก็ได้ครับผมถ้าเปอร์เซ็นต์ทองมันเยอะๆสีมันจะออก เข้มกว่า ดูแน่นแน่นกว่าถ้าเป็น พวกทองเปอร์เซ็นต์ต่ำลงมาสีมันจะเขาเรียกว่าไงมันจางลงมานิดนึงอะแต่มันก็เป็นทองอย่างเดียว ก็อาจจะเป็นทอง90นะครับแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะบางรุ่น 96.5 อะไรเงี้ยครับ บางรุ่นก็แค่90เท่านั้นเอง
คงไม่มีใช่
แต่ว่าเขาตีราคาเป็นทองคำอันนี้เลยนะเป็นทองคำแบบรูปพรรณเลย พวกเหรียญทองคำ10 บาทรับปี 2531 กับ 2541 ครับเหรียญ10 บาทนะครับ ครับผม ถ้าเป็นตัว10 บาทนิกเกิลอันนั้นมันจะมี ตัวติดก็มีเหรียญ พวกลูกเสืออะไรเงี้ยครับ100 ปีโรงเรียนในร้อย อะไรประมาณนั้นครับ
ของอะไรเข้าเยอะไหม จะทองคำ
ก็อันนี้คือเอามาเปิดเฉยๆเพราะบางท่านก็ยังทำงานอยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวถ้ามันมีของ อะไรยังไงเดี๋ยว ทีมงานจะสรุปแล้วก็แจ้งหน้าเพจนะครับ
เด็ดๆมีเช็ค
ประมาณเพราะว่าเย็นนี้ก็จะมีไลฟ์สดนะครับผมก็ จะได้ไม่ต้อง บางท่านมาดูแต่พวกเหรียญทองคำอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบมานั่งรอดูยาวๆอะครับ แต่วันนี้ก็จะมีเซตทองคำกาญจนามา1เซตนะครับผม
ฮัลโหล
อ้าวไปแล้วหมดแล้วพี่บอกกันสิ
อ้าว ให้มาถ่ายขึ้นมาแล้ว
นี่ไง
อยู่ในตะกร้านี่
ใช่
ขอถ่ายรูปของหน่อยอยู่ไหนมั่ง
โอเคครับผม
ไม่แค่นี้เหรอ
มองสีเมื่อกี้อะครับมองสีเมื่อกี้มันปลอมนะพี่น่าจะปลอมชัดเจนอะน้ำหนักหายไปตั้ง2 กรัมเนี่ย2 กรัมนี่คือเยอะมากเนี่ย
อันนี้ที่เข้าใช่ปะ ถ่ายรูปก่อน ไหนไฟไม่เห็นออกเลยอ่ะ
อันนี้เสียบปลั๊กหรือเปล่า
เสียบแล้วกดตรงไหนอ่ะ
เหรียญรอห้าตาแผ่นดินแท้อยู่ครับแต่ว่าไอ้รอสี่น่าจะปลอมครับผม รอสี่ตัว2 บาทน่าจะปลอม
เดี๋ยว
น้ำหนักหายไปประมาณ2 กรัมกว่าเลยนะ
แป๊บนึง
ส่วนตัว รอห้าตาแผ่นดินอันนั้นหนักอยู่ที่ 15.7 ครับก็ เหรียญมันสึกอะครับหายไปนิดนึง 10 บาท พวกเหรียญที่ระลึกนะครับผมถ้ามันผ่านใช้มาส่วนใหญ่ราคามันยังไม่สูงนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงคือถ้ามันมีไม่เยอะเพราะปกติเวลาขายถ้าคนดูไลฟ์สดบางทีขายพร้อมเมาส์สภาพไม่ผ่านใช้ก็ราคามัน บางตัวส่วนใหญ่ก็ไม่ถึง100นะ อ่ะบางตัวแค่23 บาทเท่านั้นเองบางตัวก็แบบ 30-40 อ่ะ <laughs> บางตัวก็คือแบบ มันจะมีแค่ประมาณเอเปกอะครับ เอเปก
ไม่ทำไมไฟดำ
100 ปีธนาคาร ที่เป็นตาคุดนะครับ อ่ะมันจะไม่ได้มีอยู่ประมาณ 2-3 รุ่นเท่านั้นเองที่ถึง100นะครับ ที่เหลือราคามัน บางรุ่นก็ไม่ถึง50ด้วย คือถ้ามีผ้าผ่านใช้มาคือแบบมันก็คือแบบเหรียญ10 บาททั่วไปอ่ะ ก็คือถ้าไม่ครบ61แบบมันก็คือแทบไม่มีมูลค่าเพิ่มเลยเพราะว่ามันก็เจอได้ทั่วไป สำหรับเหรียญ10 บาททองสีนะครับ เหรียญ5รับพ.ศ. 2540 กับ 2546 ครับ สามารถเอาไอ ใบประกาศรับซื้อที่หน้าเพจนะครับผมที่ ฝ่าย IT ทำไว้ให้นะครับ สามารถนำไปปริ้นแปะติด ข้างฝาได้เวลาแบบเป็นร้าน แบบขายของชำอะไรเงี้ยครับผมเจอก็โชคดี ครับไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเงินมันก็ยังมีมูลค่าของเงินนะครับผม <laughs> อย่างเมื่อกี้ก็1 บาทปี 2529 ก็ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นก็รับขั้นต่ำที่ประมาณ200นะครับถ้าเป็นช่อฟ้ายาวรับขั้นต่ำที่400นะครับผม นะ ถ้ารวมๆก็2 ถึง 6อ่ะประมาณนั้น โดยประมาณนะครับอยู่ที่สภาพเหรียญอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าไม่เจอมันก็ยังเป็น1 บาทของคุณนะครับมันก็ยังอยู่ที่มือคุณอยู่ดีถ้าเจอก็แค่ฟุกก็โชคดีไปแค่นั้นเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรมากเลยส่วนใหญ่คนที่เอามาขายเขาก็ไม่ได้ อะไรมากอ่ะคือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับศึกษาไว้ก็มีรู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ส่วนใหญ่คนที่เอามาขายส่วนใหญ่เขาก็เป็นพวกร้านค้าพวกร้านขายของชำอยู่แล้วครับ10 บาท 2540 ไม่ได้รับนะครับผม10 บาทรับปี 2531 กับ 2541 ครับ เหรียญชายแดนนี่คือเหรียญอะไรอะครับพี่ เหรียญรอ5แท้อยู่ครับแต่ว่ารอ4ปลอมนะครับน่าจะปลอมแหละ วันนี้น่าจะต้องย้ายจอใหม่นะคิดว่า โอเคครับผมก็ อันนี้ขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีคุณบุญต้อมนะครับผมเพิ่งมาสวัสดีครับ คุดเฉียงมีปี 2520 22 แล้วก็มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งคือปี 2524 ครับถ้าใครมีหนังสือเหรียญนะครับผม อันนี้จะทราบดีว่ามันมีอีกปีหนึ่งก็คือปี 2524 ที่แบบเป็นตัวแบบ มันเป็นตัว rare item อะ ว่ามันมี ที่มาที่ไปนะครับผมมีผลิตขึ้นมาจริงๆแล้วมันหายากมาก แล้วถ้าใครมีหนังสือนะครับก็คือมันจะมีปี 2529 ที่เป็นตัวเรือหงส์นะครับผมมีปี 30 แล้วก็ 31 ตัวที่มันมีราคาก็คือปี 2529 ครับ ไอ้ที่ทำคลิปลงใน YouTube ผมก็เอามาจากในหนังสือนั่นแหละครับ ถ้าใครมีหนังสือเหรียญหรือคู่มือสะสมนี่ก็จะทราบดีว่ามัน เหรียญก็เอามาจากในนั้นนะครับผมที่เอามาทำคลิปเพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้มี หนังสือสะสมนะครับเราก็เลยพยายามทำออกมาเป็นคลิปอธิบาย สั้นๆให้เข้าใจง่ายประมาณนั้นครับผม ที่มาที่ไป แล้วก็ราคารับซื้อคร่าวๆครับผม50 ตังค์ปี 51 ไม่ได้รับนะครับ ตัวที่ลงคลิปไปล่าสุดคือ25 ตังค์ปี 2551 ที่ เป็นแบบเก่าก็คือแบบพระเศียรเล็กอะครับผมถ้าตัวใหม่มันจะเป็นพระเศียรใหญ่ก็คือหัวมันจะเต็มเหรียญอะ ถ้าเป็นแบบเก่าก็คือหัวมันจะเล็ก ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาใช้แบบปัจจุบันนะครับผมที่เป็นแบบ เหรียญแบบพระเศียรมันจะใหญ่เต็มเหรียญอะเต็มหน้าเหรียญ มันเป็นเหมือนช่วงคาบเกี่ยวกันพอดีนะครับผมจำนวน เหรียญที่ผลิตออกมามันก็เลยไม่ได้สูงมากนะครับก็เลยมีราคารับซื้อและเป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับผม นะ ถ้าเป็นนักสะสมรุ่นเก่าๆคือเขาก็จะศึกษาจากเนี่ยนะครับจำนวนเหรียญผลิตในปีไหนปีไหนน่าเก็บเขาก็เก็บตั้งแต่ตอนนั้นครับผมเก็บ เขาเก็บก็เก็บเป็นสิบสิบปีครับผม5 ปี 40ไม่มีเลยครับ เลยไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ 25 ตังค์ปี 2500แล้วครับ ถ้าเป็นตัวทั่วไปที่ไม่ใช่บล็อกตัวอย่าง ที่ปลายกระบี่ข้างล่างลงกลางพอพาน ตัวนั้นปกติที่ร้านขายอยู่เหรียญประมาณ 2-3 บาทเองนะ สำหรับเหรียญนี้25 ตังค์ปี 2500 ถ้ารับซื้อก็ประมาณเหรียญละบาทมาเนี่ย เพราะเวลาขายก็โพสต์ขายอยู่ประมาณ ถ้าโพสต์ขายก็ประมาณ3 บาทอ่ะ ถ้าไลฟ์สดก็ ถูกกว่าโพสต์ขายอยู่แล้วครับ10 สตางค์10 สตางค์อะไรครับ10 สตางค์มีหลายแบบนะครับ ถ้าเป็น10 สตางค์ที่มีราคาที่สุดก็ เป็น10 สตางค์หางยาวปี 2500 อันนั้นเป็นเนื้อทองเหลืองครับ มันจะมีทองเหลืองกับทองแดง ถ้าทองเหลืองหลักพัน ทองแดงหลักร้อยครับ ตัว10 สตางค์นะครับ เลขหนึ่งหางยาว โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ บางท่านก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ ที่มาเปิดนี่ก็คือ ก็เป็นเครดิตให้ตัวเองว่า เราเปิดของของคุณนะครับ วันนี้ของของคุณเข้าวันนี้ อะไรประมาณนี้ครับ วันนี้มีไลฟ์สดครับผมที่เพจร้านนะครับ ตอน 6 โมงเย็นครับผม วันนี้เป็นพี่หนุ่มไลฟ์นะครับ ก็จะมีเซตเหรียญกาญจนาทองคำนะครับผม ตัวทองคำธรรมดานะครับ ไม่ใช่ทองคำขัดเงา ครบเซตเลยก็คือหน้าเหรียญ 1,500 3,000 6,000 นะครับผมเซตหนึ่งที่เข้ามาวันนี้นะครับ เซตนี้น่าจะขายเพราะว่ามีละ ก็มีอะไร ส่วน ตัว2 บาท ของร.4นะครับผมที่เป็นช้าง ในแสงพระจักรน่าจะปลอม ถ้าแท้ก็น่าจะเป็นตัวเด็ดของวันนี้อยู่ เพราะว่าช่างบนนี่มัน อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ต้องไปช่างข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ